มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่ผมครับนาย SOLAYE นะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Seven Knights ไป วันนี้เราจะมา test ลิง สามสิบแปด นะครับ เพิ่นผมเพิ่งปั้นลิงมา ได้ สามสิบแปด มาเลย ตอนนี้คะแนนอันนี้อยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า นะครับผม ขึ้นมาจากคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วอยู่ สามพันสองร้อย ใช่ไหมไป เราจะไปลุยกันเลย เอาสักห้ารอบนะ ส่วนของและ skill passive ก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย เปลี่ยนแปลงคือริง สามสิบแปด แล้วก็เจาะช่องมาอีกหนึ่งช่อง เพราะก่อนหน้านี้คือริงผมสาม สามสี่ แล้วผมไม่ได้เจาะช่องด้วย โอเค ไปลุยกันเลย ไปเกมแรก เจอกับคุณไดรี่ ไอเอ็ม หรอ คะแนน สามพันสามร้อยแปดสิบแปด เดโลนหวดครับ ดูดิหยกโล มาอ่านิโป้ควง ควง ควง ทีมผมมัน อือหือ เจอเพิ่ม cooldown อ่าพูดต่อ คือทีมผมมันไม่มีตัวเร่ง damage อย่างพวกเอสไอรินอะไรเงี้ยนะ มันเลยตีเบา คือมีโอกาสแพ้สูงมากนะเนี่ย เพราะว่าโดนเพิ่ม cooldown ไปอย่างนี้นี่สคง skill ไม่ได้ออกอ่ะ อืม นั่นไง ลิง ลิงนี่ของผมนี่สำหรับผมนี่เป็นตัวพลิกเกมเลยนะ แม่งล่วง เงิบ ไอริน ไอริน ไม่เหลือครับอย่างนี้ ตายครับ skill ที่ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าสไปมันติดบอกร้อยเปอร์เซ็นต์กลายเป็นตีเข้าแทนนะ อืม ลิงช็อตไหม อืม ถ้าลิงช็อตอีกนี่ เก็บของกลับบ้านได้เลยเนี่ย อืม นี่มันที่อยู่ของปีศาจชัดๆ ไอรินติดใบ แต่ยังไม่ตาย ดูดียกโลอีก อืม ลิง ยังไงครับ ไปเร่งดูดี้ด้วย คือ คือ skill เร่ง turn ของรูดี้เนี่ย มันจะบังคับให้ไปเร่งตัวที่มี buff อยู่นะ เช่นรูดี้ยกโล่ อ่า ซอมบี้ตายเกิดมาอะไรเงี้ย เป็น buff ที่มันไม่ได้ติดตัวมาตั้งแต่ตอนแรกอะ อย่างนั้นอะ รูดี้มันจะไปเร่งตัวนั้นเลย อ่ะ ลิงเป่า ปัก ปัก อืม ตายไหมตาย ไม่ตายสักตัวเว้ย เออ เอ็ดตาย แต่ลิงเกิดมาแล้วสิ ไม่เหลือครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ แพ้แบบขาดขาดนะ ถือว่าแพ้ขาด อ่า เคยมีคนบอกว่าลีน่านี่ขาใหญ่นะ ชุดคอร์สชุดนี้ขาค่อนข้างใหญ่ๆ หรือเปล่า อ่ะ ช่างมัน ไปต่อเกมที่สองกันเลย เจอกับคุณ ไอ เอ็ม ครับ ตอนนี้คนไทยแน่นอน ผมไม่ใช่คนจีนหรอก คะแนน สามพันสี่ร้อยห้า เป็นทีม boost damage มีไอรีนกับเอ็ด เจ็บๆอีกแล้ว อืม แต่เหมือนจะไม่ค่อยแข็งนะ อ่า ไม่ติดค่ะ เพราะว่ายังไม่โดนเร่ง turn อืม เนี่ยแหละข้อดีของการเอา spy มา เออ โดนเอสด้วย เพราะว่ากี่พลังติดน้ำแข็ง เออ คือเอสตำแหน่งตรงนั้นอ่ะ เป็นตำแหน่งเดียวกับที่ผมวางลิง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ล้วงยากที่สุดเห็นไหม skill ของริปโป้มัน ของมันจะเป็น skill สีเป้า ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่โดนล้วงยากที่สุด ฉะนั้นควรจะเอาไอ้ตัวที่เราต้องการให้มันตายทีหลัง ไปยืนตำแหน่งนั้น โอเคนะ อ่า stun สอง เจ๋ง แจกกระสุนมา อ่า แบ็คโรด อืม ชุดนี้นี่มัน อย่าใส่ดีกว่าแบ็คโรด อืม เอสล่วง สปีดซ้ำไปหน่อยดิ ไอรีนจะตายแล้ว อือหือ ก็ยังดีครับ แต่จริงคือแจกใบดีกว่า อืม นั่นแหละ เอามาพลาดไปแต่ตาย อืม เหมือนสั่งได้ ตายไหม อืม พันร้อยห้าสิบเอ็ด นะ โอเคครับ เกมนี้น่าจะมีโอกาสชนะอยู่นะ เพราะว่าลิงผมยังไม่ติด เอ้ย ลิงผมยังไม่ได้เกิดเลย อืม นี้ล่วงชัวร์ สามแปด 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 แปด อืม ล่วง อ่า ยังไง ยังไง เดี๋ยวรอลิงใช้ skill ล่างนะ มันจะ stun หรือเปล่าดู ตับ อือหือ ตบ ปัก อือ ไม่ stun โอ้โห อืม อีลิงใส่ประดับแห่งกาลเวลานี่ก็คือผมใส่ประดับสี่ดาวไง ติดเยอะจัด ลิงตายไปยัง ยังนะ เท่าที่ผมจำได้ยัง ยังไม่ตาย อืม อืม ลิงปรับใหม่ผมว่าถึกขึ้น เอ้า ยังพูดไม่ทันเสร็จ แสดงว่าเมื่อกี้กีพลังน่าจะโดนประดับลบบับเข้าไปครับ เหมือนมันจะยังยืนไม่ถึงสาม turn เลยนะ แสดงว่าโดนประดับลบบับไปหนึ่ง turn ไป ลุย ก็คุณมูนิสัย อ่านถูกเปล่าวะ คะแนน สามพันสี่ร้อยหนึ่ง ลูดี้ยกโลก อ่า ลิโป้ ลิโป้ ลิโป้ไม่โดนลิง โอ้โห น่ารักมาก ลิโป้นี่ ทำงานดีเนี่ย ติดพลาดไหม ไม่ติดด้วย พลาดหกดาวไม่ติดยากจัด เอาโดนเจอเจฟเว้ย โอ้โห เกือบตาย แต่ แต่เอาจริงๆคือสไปนี่ตายก็ได้นะ เอาไปเป็นตัวแจกอยู่แล้ว แจกบัฟ อ๋อก็ยังไม่ตายเว้ย อืม แต่เจ็บจะตายละ เจ็บสามแปด สไปร่วงแน่นอน อืมเรียบร้อย ไปแช่เอสอีก โอ้ ปวดหัวปั๊บ อืม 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 กลืนน้ำลายเลย อืม ร่วงไหมเจ็บ เจ็บ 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 อืม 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 ผมนี่ปลิวสวายเลยทีเดียว เออ คือ อืม อยากให้สไปซ์มันปรับไวๆจังเลย ตอนนี้กลายเป็นเกม อะไรดี Six Night Six Night ไม่ใช่ Seven Knights นะ เป็นหกคนไง อืม เออ ตายครับ โอ้โห แรงเว้ย เอามัน มันมีเอสอยู่อะ โอ้โห มันมีเอส โอ้โห เสียใจ แพ้ครับเกมนี้ เกมที่สองแพ้ไป ลบสิบเจ็ด ไปเกมที่สามกันดีกว่า เจอเล เลนี่ เมื่อก่อนตอนเกมเปิดใหม่ๆนี่ เป็นที่นิยมมาก เนื่องจากว่ามี skill ทะลุ buff อมตะเอาไว้สู้กับพวกมิงมิงอะไรอย่างงี้ อย่าง meta ก่อนๆนะ เป็นตัวที่มีประโยชน์มาก โหดมาก ตอนนี้ก็ หายเข้าไปในกลีบเมฆละ อืม ควงเอส ไม่โดนด้วย ไม่โดนเอส อือหือ เออ ถือว่าทำดี อืม ผมชอบที่มันใช้ ผมชอบตอนที่ อ่า ลิปโปออก skill นะ มันจะโอเค เฮ้ย ไม่ติด speed เอสซะหน่อย stun อะ อ่า เมื่อลิงออก โอ้โห จะให้ลิงออก skill เอ้ย ก็ยังดี เอาไม่ตายอีก เมื่อกี้ไม่เหลือหนึ่ง อือหือ อะไรอะนะ เทโอเหรอ ข้างหลังนั่นคือเทโอเหรอ โอ้ย มองไม่เห็นเลย เออ เอส ล่วง เออ คือเทโอจริงๆ เอาจริงๆ คือเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นนะ ม้าบัง ไอ้ ลิโป้ฝั่งเขามันยืนบังมองไม่เห็น อืม กระบอง กระบองทุบ เอา ตบ อืม stun stun แจม สองเป้า อืม โดนคริสด้วยเหมือนสั่งได้ อือหือ แต่ตีแรงมากคริส ลบบับไหม ไม่ลบ อืม อ่า คริสยังไง skill นี้ เดท อือหือ เดทสองครับ โอ้โห แรง แรงมาก เอา เขาตื่นกันละ เออ เจ็บ เอาละ ตอนนี้จะเป็น เกมที่แบบ ลิงเป่ามันไม่ตายเว้ย แต่ก็มี skill เดียวต้องใช้แหละ ปัก อืม ยังไง ยังไง เออ มาถึงโดนเร่ง turn เลย ลิงนี่มันจะอยู่ได้สาม turn นะ โดนเร่งไป turn นึงละ อือหือ ไม่ใช้ skill ล่างหวะ อืม เออ อ่ะ stun ไปอีก โดนตัวจริงไหมเนี่ย ไม่โดนเว้ย โอ้ ไม่ ยัง ยัง ยังไม่ใช้ skill ล่าง จากที่จะชนะนี่จะกลายเป็นแพ้ปะเนี่ย นั่นแหละ ตัวจริง stun นี่จบเลยนะ อือหือ เหลือตัวหนึ่ง เออ stun ไหม stun ไหม stun stun ไหม stun ไปตัวหนึ่งก็ยังดี อืม อืม ลบปรับมาไม่ติดด้วย อ่ะ ยังไงครับ ยังไง แต่ว่าเทโอเขาติด stun อยู่นะ เออ นั่นแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเทโอมันโดน stun มาแล้วหนึ่งรอบใช่ไหม ก่อนที่มันจะกลับมามีสติ turn มันก็หายไปแล้วสอง turn เพราะ stun หนึ่งครั้งอ่ะ มันกิน สอง turn นะ พอมันหมด stun แสดงว่า จากสาม turn ของมันอ่ะ ก็ต้องเหลือหนึ่ง turn โอเค ไปต่อเกมที่สี่กันเลย เจอกับคุณ อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกจริงๆเว้ย คะแนน สามพันสี่ ร้อยเจ็ด เจฟสี่สิบ เออ อือหือ ไม่ติดค่ะ มี buff spike กัน อืม โดนกินพิษไป อือหือ ไอริน ไอริน อื้อหือ ไม่ล่วงเว้ย ไม่ตายอ่ะ ขนาดติดเคลียร์ เวลมันน้อยด้วยอ่ะ ฮิปโป้ผมเวลสามสิบ แล้วตัวนี้ก็ไม่ได้สุ่มมานะ ไอตอนที่กิจกรรม อ่า เช็คชื่อสองร้อยวันอ่ะ ผมเลือกมา อือหือ ล้วงไปโดนลิงด้วย ติดคีด้วย อ่าครับ โห ขนาดติดบล็อก สี่ร้อยยี่สิบหก เออ เนี่ยแหละข้อดีของรูดี้อ่ะ เอามาฆ่าซอมบี้ รูดี้ก็ต้องฆ่าซอมบี้ โอ้ อะไรมันจะคล้องจองกันอย่างนี้ อ่า ลิงไป อืม ยังไง เจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บ เจ็บจะจะเจ็บ ล่วงไหม เจ็บ เจ็บ เจ็บล่วง โอเค มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ตอนนี้ อืม รูดี้ยังไม่ตายด้วย อืม เข้าแล้ว แดง ลิปโป้ผจญภัยชัดๆ มาครับ รัดซะ นี่มันชุดรัดไข่ได้ไงเนี่ย จริงๆ แบ็คโรดได้เป็น เพศหญิง อ่า เพศหญิงคนละละ <laughs> จะ จะบอกว่าเป็นเพศผู้ก็ไม่ใช่ ไป จบไป เกมที่สี่ชนะไปนะครับ โอเค คะแนนขึ้นมา สามพันสี่ร้อย แล้ว ไป ต่อเกมสุดท้ายกัน กดรูบี้สิขา เจฟ มังกรผู้ดี เจอกับคนจีน คะแนน สามพันสามร้อยแปดสิบสอง เออ ทีมอะไรวะเนี่ย เดซี่ ลูดี้ หมิงหมิง โยกโลต้านทานดิบบัฟ ต้องรอให้ลูดี้มันปรับ skill อีกรอบนะ มันจะ อ่า ตอน ลูดี้มันจะ สะท้อน buff ได้ โอ้โห คือเจ๋งมาก สะท้อน buff เนี่ย ต้องรอให้มันปรับ ใครที่ปั้น ลูดี้ไว้เนี่ย ไม่ผิดหวังเลย ทั้งลูดี้ ทั้งสไปค์ ถ้าเกิดมันปรับอีกรอบอะ สองตัวนี้โหดมาก อืม คือคุณ จะเห็นแต่ อ่า ตัว Seven Knights อยู่ ในอารีนาเลย เพราะมันปรับ skill มาถือว่า โหดใช้ได้เลยล่ะ อื้อหือ ลิงเขาสี่สิบเว้ย ยังไงครับ ไม่ติดนะ ไม่ติด ไม่ติด หรือว่าลิงติดวะ เออ ไม่ติดสักตัวครับ อ่า แจม skill เลย skill ไหนก็ได้ อืม ย่า ย่า อ่า ตั้งแต่ เจโรนปรับมาบอกเลยว่าการสับของมันอะ สะใจขึ้นมาก แบบ มันสับสามฮิตไง เลขนี่ขึ้นแบบทีทีอะ โอ้โห เห็นแล้วสะใจในอารมณ์ อะไรอย่างงี้ โอลิงสี่สิบเขาถึกเว้ย อืม อืม เร่งลูดี้ เพราะว่ายกโล่ไว้ หรือเปล่าวะเมื่อกี้ ไม่ทันดู อืม เร่งไปเร่งกลับไม่โกง ตี อืม อืม ตี พักนี้ลงอารีน่าเจอแต่ลูดี้ มันปรับมานี่ มีเจฟกับมันนั่นแหละ โหดมาก แต่ แต่คุณต้องระวังอย่างหนึ่งคือ ไอ้ทีมเจฟอะ มันไม่มีตัวเร่ง turn เว้ย บางคนผมเห็นใส่เจฟสี่สิบไปยืนหลัง แล้วก็ตัว อ่า เอส ไอรีน ยีน่า แล้วก็ลูดี้ ลืมเอาตัวเร่ง turn มานะ เจอซอมบี้กี่พลังนี่จบ อือหือ เป้า ยังไม่โดนลิงเว้ย เออ ล่วงไป เยี่ย อืม อืม ตัวจริงแช่ไปแล้ว ยังไง โอ้ย ไม่เหลือครับ อืม เร่งเทิร์นตายไป อ่า เดซี่เหรอ เดซี่ ตอนนี้ก็มีสี่จักรพรรดิตัวใหม่มาเนาะ เฮ้ย ลิงเกิดไปแล้วเหรอ อือหือ ตายตาย ยังไง ยังไง ดูดิ แข็งแข็งเลยเพื่อน อืม อืม ยัง ยัง อืม ตีไปตีกลับ อืม กระแทก อืม อืม ดูดิ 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 ยกโล่ ยกโล่ลูก ยกโล่ อืม น่าน่ายัง ยัง ยัง ลุ้นยากนะ มันสามสิบสองด้วย อืม อืม เร่งเทิร์นดูดิ ตายทั้งตัวก็ยังดี อืม เร่งสามเทิร์นยังไงก็ตาย อืม skill นี้แรงอ่ะ อืมฮึอืม จริงๆผมก็อยากซื้อคอสของลิงมาใส่นะ ซุนงอคงเนี่ย แต่ว่าชุดนี้ยังไม่สวยอ่ะ ผมไปเห็นชุดของเกาหลีมา ไอ้ชุดที่มันมันเหมือนเหมือนกับจอมมารอะไรสักอย่างอ่ะ เออ ชุดนั้นอ่ะ แม่งเท่เว้ย เอาไว้รอชุดนั้นมาค่อยซื้อทีเดียว คือชุด costume เนี่ย สมมติเล่นตัวหนึ่งอ่ะ ผมจะไม่ซื้อสามสี่ชุดเว้ย ผมจะซื้อแค่ชุดเดียวพอ ซื้อมาเอาแค่ status เฮ้ย ล่วงไหม ล่วงไหม อืม สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด เจ็บไหมเนี่ย ไปดูเลือดมาลูก ดูดิ stun ก่อนก็ได้ อะไรก็ได้ stun ไม่ เย้ ปรบมือสิครับ อื้อหือ ดูดิ พิชิตโลก อ่ะ โอเคนะครับ จบไปแล้วสำหรับ อารีน่า ห้า แมตช์นะครับ เทส รูดี้ สามสิบแปด นะครับผม ถือว่าโอเคนะ เอ้ย ไม่ใช่รูดี้ สามสิบแปด ซุนหงอคง สามสิบแปด เออ ซุนหงอคงก็ถือว่าเป็นตัวที่พลิกเกมเยี่ยมตัวหนึ่งเลยนะ เอาไว้พลิกเกมให้มันถึกๆเลย ผมใส่สองเลือดให้มัน ให้มันยืนนานๆ ตายยากๆ ประดับยังไม่ตีบวกอันเดียว เออ ให้มันยืนนานๆที่สุดละ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ โอเคครับ ขอลาไปที่คะแนน สามพันสี่ร้อยสามสิบ ครับ เอาไว้มีโอกาสหน้าจะได้อัพคลิปลงกันเองนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับผม